สวัสดีค่ะ ทุกท่านทางบ้านค่ะ วันนี้บอกขายสไตล์ป้า พาทุกท่านมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ อยู่ติดถนนสี่เลนเลยนะคะ อยู่ติดถนนหมายเลขสามสามสามค่ะ นี่ค่ะ ถนนเส้นนี้ หมายเลขตองสามนะคะสามสามสามอยู่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ดินแปลงนี้ค่ะ สวยงามมากเลย ที่ดินหนึ่งไร่นะคะ หนึ่งไร่ เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ค่ะ หนึ่งไร่ ดูความกว้างของที่ดินค่ะ ดูความกว้าง กว้างน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ เอ่อ ประมาณเนี่ย สองเสาไฟฟ้า สองเสาไฟฟ้าครึ่งเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เสาไฟฟ้าต้นที่หนึ่ง แล้วก็ต้นที่สอง แล้วก็มาถึงตรงนี้ค่ะ สองเสาไฟฟ้าครึ่งเลยนะคะ อยู่ติดถนนสี่เลนค่ะ ถนนสี่เลน หมายเลขตองสาม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ข้อเสียก็คืออยู่ต่ำกว่าถนน อยู่ต่ำกว่าถนนประมาณประมาณสองเมตรค่ะ หน้ากว้างน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้มั้งเนี่ย หรืออาจจะเกินนะคะ กว้างมากเลยอะ่ะ กว้างตามตามถนนแบบนี้กว้างมากเลยค่ะ นี่ สวยมากเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้อ่ะ อยู่ติดถนนสี่เลนนะ สี่เลนตอนนี้กำลังขยายมาค่ะ เคลียร์เคลียร์ต้นไม้ข้างถนนเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ หลักเขตอยู่ตรงนี้ นี่ หมุดอยู่ตรงนี้นะคะ หลักหมุดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะเนี่ย สวยงามมากเลย นู่น เสาไฟฟ้าต้นนี้ แล้วก็ไปต้นที่สอง แล้วก็ไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หน้ากว้างน่าจะอยู่ประมาณห้า ห้าสิบกว่าเมตรประมาณนั้นค่ะ และดูความลึกของของที่ดินค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ค่ะ หนึ่งไร่ อยู่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นี่ค่ะ หลักหมุดถึงตรงนี้ หลักหมุดถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ เลาะริมรั้วมานี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน ทำไร่อยู่นะคะ หนึ่งไร่ที่ดินแปลงนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมาก สวยมากเลยค่ะ กว้างตามถนนยาวแบบนี้เลย ทำธุรกิจอะไรก็ได้ สี่เลนเริ่มขยายมาแล้ว ติดถนนสี่เลน อยู่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เห็นไหมคะ ติดถนนเนี่ย มาดูราคากันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ค่ะ บอกขายราคา สามล้าน สี่แสนบาทค่ะ ราคา สามล้านสี่แสนบาท ติดถนนสี่เลนแบบนี้ ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จากหน้าที่ดินของเราค่ะ ไปอู่ทอง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ไปด่านช้าง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร ไปสุพรรณบุรี ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ บอกขายในราคา สามล้าน สี่แสนบาทค่ะ ที่ถมแล้วตรงนี้ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของเรานะ อยู่ติดที่ที่ถมแล้วตรงนี้ค่ะ จะมีหลักหมุด มีเสาพยานให้เห็นอยู่เห็นไหมคะ แล้วก็มาด้านนี้ มาด้านนี้ค่ะ แล้วก็ติดรั้วด้านนี้ ติดรั้วด้านนี้ ยาวไป ยาวไปถึงตรงนั้น ตรงนี้ก็จะมีกระท่อมน้อยอยู่หลังหนึ่ง ด้านนู้นก็มีเพื่อนบ้านนี่เสาพยานอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เสาพยานหลักหมุดอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ที่ดินแปลงนี้บอกเลยนะคะ ว่าสวยมาก หน้ากว้างมาก กว้างน่าจะอยู่ประมาณห้าสิบกว่าเมตร ลึกน่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าเมตรค่ะ ความลึกเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากเลย เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ บอกขายไร่ละ ยกแปลงนะคะ สามล้านสี่แสนบาทค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่มารับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ถ้าท่านกดกระดิ่งไว้ ท่านจะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะลงให้ชมค่ะ ท่านจะไม่พลาดที่ดินแปลงใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถนนเส้นนี้คือถนน หมายเลขสามสามสามนะคะ อู่ทองด่านช้างค่ะ จากหน้าที่ดิน ไปด่านช้าง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร ไปอู่ทอง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ไปสุพรรณบุรี ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ สนใจโทรมาสอบถามนะคะ